คุณซันเซ็ตจะขอเล่นเกมก่อนนอนนะ วันนี้ไอยังไม่ได้เล่นกับเขาเลยนะคะมัวแต่เครียดนะ ขอโทษคุณซันเซ็ตด้วยนะคะ
คุณรู้ไหม
เดี๋ยวเราเข้าไปนะ คุณซันเซ็ตอยากเล่น Indie Box Sprunki แง่มีใครรอ Sprunki ของพวกเราสองคนบ้างคะ Hi my World ค่ะ KittyMuch ค่ะ with my buddy นะคะ He 5 year old นะคะ The Sunset 08 นะ This is him นะคะ
รู้สึกดีด้วย
มีพรมพิเศษฟรีด้วยอย่างนี้เลย We play Roblox ค่ะ We are streamer to game นะคะ Roblox and ROV ค่ะ Stay Thailand now นะ
แม่ลงมา
When you have a little time นะคะ Take it from me นะคะ Visit my channel ค่ะ
อย่าลงมานะ
MYFAMY08 นะคะ
คุณแม่อยาก
Stay on YouTube นะ
ที่ไหนนะคะ
ค่ะ
แต่ว่า อยู่ที่โลก
อ๋อ นี่พวกนี้คือ The Killer นะ นี่เราจะเห็นนะคะ นี่ Sprunki นะคะ นี่ไงคุณ Sunset 08 นี่ Play with me นะคะ when I stream or live นะคะ This game is more more funny and more more beautiful game นะคะ Roblox ค่ะ And I love ROV 2 นะคะ Work hard play hard ค่ะ Cheer me up นะคะ Thank you everybody นะคะ ไหน Where my baby โอเคค่ะ
ว่าจะเคยเล่นแล้ว
เคยเล่นแล้วค่ะเกมนี้ แต่ว่าไอชอบมากเพราะว่าพรมวิเศษมันใช้ดีนะ <laughs> เกมนี้เป็นเกมที่ดีมากเลยนะคะ ไอชอบพรมวิเศษนะ
ชอบที่บีบี
แล้วยิงปืนได้ด้วย
ชอบ ชอบที่เป็นบีฟู
นี่แล้วก็จะมา เก็บ Killer แบบนี้นี่ <laughs> นี่สามารถที่จะนี่ไงใช้พรมวิเศษลอยได้นะคะ ว้า นี่ I am survivor นะ ชื่อ ไหน Where my baby โอเค ไปเกมไหนต่อคะ เฮ้ย This is Sprunki นะ เออ easy เฮ้
ทำไมไม่ติด เดี๋ยวอันนี้น่าจะพ่อหนุ่มของเด็กนะ
มาแล้ว เอ๊ะ
พอดีกับตัวแม่เลยนี่ เอ๊ะ แต่แม่
Spunky Family Berry Python Run of E นะคะ Yes we are streamer นะคะ
แม่ครับ
Roblox Game also ค่ะ With the Sunset 08 นะคะ My Buddy 5 year old ค่ะ
ลืมไป ครับคุณแม่ ก็ต้องน่าจะไปทางนี้ได้ถ้าตัวนี้ถ้าแม่ตัวเล็กกว่านี้คุณแม่น่าจะเข้าทาง
ต้องไปทางไหนอะคะ
อันนี้ลูกศร
โอเค ก็ให้คุณซอนเซนนำดีกว่านะ เกมนี้เล่นยังไงนะ
คุณแม่รู้ไหม
หนูได้อะไร
พื้นมันสีเหลืองฮะเอ๊ะ
อ๋อ
นี่
พื้นกับผนังเป็นสีเดียวกัน
แถ มกำแพงก็เป็นปุ่มกดไลค์ให้เราด้วยนะ
อ๋อ กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ อ่ะคุณดีบีมานั่งตรงนี้ดีกว่า เสียงคุณดีบีอาจจะไม่ชัดใช่ไหมคะ
กดไลค์ให้ด้วยนะครับ
ชัดขึ้นไหมคะ
เข้าเร็วครับเดี๋ยวคุณเดอะซันเซ็ตเปิดให้
โอเคค่ะ มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
เปิดให้แล้วครับ
ไปเลยครับ
ช่วยกัน
ไป ทุกคนประตูเปิดเรียบร้อยแล้ว
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เดี๋ยว
น่ากลัวหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย
เหมือน
นี่เจ้าโซนิกนี่
เดี๋ยว นี่ก็เหยียบไปได้
เราจะขึ้นไปตรงบันไดนะคะ
ก็คือว่า น่าจะต้องไปหาบอสด้วย นะครับน่าจะต้องไปหาบอสเพราะมันมีปุ่มเก็บบอส
ไปกัน
เอ๊ะหรือว่าต้องไปเก็บบอส เอ๊ะ เดี๋ยวเหมือนลืมกดปุ่มนั่นไง
กดเลย
เดี๋ยวทำไมตัวเลขมัน ทำไมมันเป็นเขียวอยู่แล้วนะทำไมพอกดปุ่มให้มันเป็นแดงแล้วมันเปิดอ่ะ
ถูกต้อง
ครับ
เป็นการกดสวิตช์นั่นเองนะคะ One time enough นะคะ For นั่นน่ะ that bottom อะค่ะ red bottom อะ โอเคค่ะ go ไหมคะ
รู้เลยเฮ้
อ่า
ตัวหายก็เพราะว่า
jumping นะคะ
มันเอ๊ะ
ได้ไหม โอเค
ดิว หายแล้ว
follow me ค่ะ
ดีบีรู้ตัวแล้ว
เอ๊ะ
ดีบีรู้ตัวแล้ว ว่าทำไมตัวดีบีถึง ใหญ่ก็เพราะว่ามันคนละไซส์ไงมันก็เลยเล่นให้กันไม่ได้ แต่ถ้าตัวเล็กเหมือนกันนะโอ เคเข้ามาเลยนะครับ
ได้รับอุปกรณ์หรือยัง
รับแล้วเอ๊ะ ไม่หายนะ
พร้อมนะ
ไม่ 3 2 1กระโดดกดไลค์ให้เราด้วย
ไป โอเค ถึงข้างล่างเรียบร้อยแล้วมีอะไร
เอ้ย
เฮ้ยทุกคน
เป็นครอบครัวเลย
โอ้โห เป็นครอบครัวหลายคนเลยอ่ะ เฮ้ยเร็วเร็วเร็วเรากดปุ่มแล้วเรารีบวิ่งไปนะคะ
โอ้ ก็แต่ เดี๋ยวดีบีลืมไป
อะไรกันเนี่ย อะไรกัน
มาเป็นโรตีเลย
โอ้เขาตามมา
มาเป็นล้นตีนเลยนี่
เอ้ย นี่ก็คือชื่อเกมนะคะ แต่ว่าตรงทางตรงนี้มันใหญ่มากครับเฮ้ยทุกคนเห็นดวงตานั้นไหม
คุณแม่ครับ ชื่อ คุณแม่ครับ
ครับ
มีชื่อเหมือนคนเลยใช่ปะ มีชื่อ
คุณซันเซ็ตรีบวิ่งมานั่นน่ะใช่เขาชื่อแวนด้าแล้วก็ออเรนจ์แล้วก็ไซมอนเหรอ แต่เขาวิ่งช้ากว่าพวกเรานะ
เดี๋ยว
พวกเรา speed ได้เลย
เขาไม่เดินมาทางนี้เหรอ เอ๊ะ เหมือนเขาไม่เดินมา
เขาเดินอยู่เขาเดินอยู่
นี่ไง นี่ไง
เอ๊ะ need to
นี่ไง
เขาบอกให้กดนี่อะไรเนี่ย
เขาบอกให้กดปุ่ม
ไหน
แต่เรากดแล้ว
ทางนี้ก็ไปได้เลย
แต่เรากดแล้ว
เอ๊ะคุณซันเซตต้องต่อตัวเอ้ยไม่ต้อง
เดี๋ยว
ไปกัน
3 2 1กดไลค์ด้วย
มาถึงแล้วยังไงต่อ
เอ๊ะทำไมยังมีท่อ
เอ๊ะ ทางนี้
เอ๊ะ
ปลอดภัยไหม
เดี๋ยว
เฮ้ยทุกคน เราต้องเข้าไปขุด เร็ว
กินยังกลัวอ้วก
โอ้ได้กลิ่นเลยทีเดียวนะคะ
โอ้พอลงมา
จินตนาการสำคัญ
ใต้ดินอะ กินยังอ้วก อยู่ดีๆก็ลงมาเลยเฮ้ย
เราเจอลูกศรแล้วเป็นออปปี้นี่เอง
แสดงว่าต้องรีบไปเพราะทางเหมือนมันจะหัก
มันเป็นลาวานะทุกคนรีบกระโดดแล้ว
ต้องรีบไปหรือเปล่า ต้องรีบไปหรือเปล่าก็
ยังไงอะ
ทางน่าจะหักแหละ
เยอะร้อนชา
ทางน่าจะหัก ทางน่าจะหักไม่หักนะครับคุณแม่ เอ๊ะ ไม่มีชื่อ อ๋อนี่รู้แล้ว เหมือนเจ้าสีเหลืองนี่จะเป็น checkpoint นะไม่สิ Wake up, up, wake, wake, wake up with the body and they purple สอง สองแล้วก็อ้า ตกทำพื้นหักไว้ให้ดีมีทำไม เดี๋ยวเจ้าเบคอน
ตามมาค่ะ
อย่าเพิ่งไปเบคอนนอก ฉันมีของเรา มาแล้ว ว้า
เอ๊ะ
ขึ้น
เฮ้ย เกิดอะไรน่ะ
เฮ้ยดับ
ทุกคนรีบขึ้นบันไดขึ้นมา
พระเจ้า ตาย เราอยู่ด้านบน
ระวัง กรีนบอล
ตายปะ
ไม่หรอก
เดี๋ยว ตรงนั้น
พร้อม
เฮ้ย โห หินมาช้า
มาเร็วแตกแล้ว
หินมาช้าจัด
ไปต่อเร็ว กระโดดได้เลยนะ
จุดต้องรีบ โอเค โอเครู้เพิ่งรู้ว่า เจ้าเพลงเป็นแบบนี้ เดี๋ยวทำห้องขาวเป็นแบบนี้ กด หมดแล้วหมดแล้ว ว้า มา14 ด่านแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
อะไรเหรอ
ยึบ พูดเฮ้ยก็พร้อมกับกลัวตก เฮ้ย เฮ้ยจะรอดหรือเปล่าอะ ถ้าตกไปตรงนี้คือตายนะครับ ถ้าตกไปคือตาย โอเค จัด ฮะเอือ
ขอแนะนำริเวร่าโมนาโคคอนโดสไตล์โรงแรม Security 24 เดินมาที่จอดรถสบายสะดวก มีลิฟต์ที่อาคารจอดรถแยกต่างหาก ส่วนกลางกว้างขวางและหรูมาก ราวกับเดินบนแคทวอล์กโคมระย้าที่สวยงาม แพง รวยเกินทุกสิ่ง สนามเทนนิส kids club ล็อบบี้ สนุกเกอร์ ห้องน้ำสระว่ายน้ำมี 2 ที่ มีเตียงอาบแดด ลมอากาศดี ฟิตเนสวิวทะเลจากชั้น 21 ค่ะ ปล่อยเช่า 1 ห้อง สตูดิโอ 1 เตียงนอน ทั้งวันมีแดดและลมผ่านตลอดจึงไม่ร้อน วิวและกระจกจะช่วยให้ไม่อึดอัด เป็นส่วนตัวด้วย warm light ค่ะ upper room ขึ้นไป 1 ชั้นจะมี garden อยู่ชั้น 32 เป็นอีกหนึ่งคอนโดริเวร่าที่มีคุณภาพระดับเดียวกัน ไม่ไกลจากโอเชียนมารีนาและศูนย์เล่นว่าวและวินเซิร์ฟอมราที่มีชื่อเสียงระดับโลก 500 เมตรลุงไสวใกล้ตลาดน้ำสี่ภาค ใกล้ถนนขายอาหารริมชายหาดยาว 2 กิโล ไปกรุงเทพ1ชั่วโมงครึ่ง ถ้าขับด้วยเทสลา น้ำทะเลสีใส เซเว่นอยู่ใกล้ สรุปเป็นคอนโดวิวน้ำหรู ออกจากตัวเมืองเล็กน้อย ทุกอย่างทำงานได้ ทุกอย่างสะอาดอยู่เสมอ พนักงานมีความเป็นมิตร คิดว่าได้อยู่กรุงปารีสไปเลยค่ะ จากการมาอยู่เองและเป็นเจ้าของ คุณจะมีความสุขมากๆ รีบติดต่อเพื่อเช่าได้เลย ขอบคุณค่ะ
มาเลยสามารถกด play ได้เลยค่ะ
ทำไมต้องมีลืม มีพวกคนนี้ขึ้นมา
อือ
จะมา
เจ้าเรดเหรอ
ได้บัตรได้บัตร
อะไรอ่ะ เขาอยู่คนเดียวหรือเปล่า เขานั่งอยู่บนเรือ
ไม่
เขามองหาอะไรสักอย่าง
เห็นครับ
เขาเจอหีบสมบัติแล้ว
เย้
นั่นคือ
ได้
ทรัพย์สมบัติของพวกเรา คิตตี้มัชค่ะ
เรา
และ The Sunset Zero 8ค่ะ My Buddy นะคะ
โอเค จะเริ่มแล้ว
We are Streamer ค่ะ
เริ่มแล้วเหรอเกม
and YouTuber นะคะ on my channel ค่ะ MYFAMY 08 ค่ะ
เจอได้เลยนะไม่มีอะไร
โอเค
เจอได้เลยนะ ไม่ว่ามีอะไรแต่ถึงงานเจ็ดแล้ว
อ่ะ กดชวนคุณ Sunset มารับเงินเรียบร้อยแล้ว เกิดอะไรขึ้นที่หน้าจอมาเปล่า
เฮ้ยคุณแม่
อ่ะ ไปได้เลยเหรอ ไปเลย
เขา บอกว่าถ้าเราชนะเราก็จะได้เงินดู
อ่ะ กดเลยค่ะอย่างนี้
เคนได้5
yes นี่ตรงนี้เงินของคุณเพิ่มแล้วเห็นไหม
ว้าวขอให้แม่แล้วกัน โอเคเดินกันไปเลย
ไปค่ะ
ถ้าเงินไม่พอก็ต้องเจอตรงนี้ซะหน่อยกล่องสมบัติ
นะเป็น obby นะทุกคน
เป็นออบบี้แต่ทางจะใส่หน่อย
เป็นสกายวอล์กหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเป็นไอ
ขอดื่มแบบไม่สูง
ซ์ สเก็ต
ขอดื่มแบบไม่สูง ขอดื่มแบบไม่สนอะไรเลยแล้วลัด
มาเลย
เดินไปนะ เดินไปดอนเลย
มี checkpoint นะ
ตาย
อ้าว จะตายได้ไงอะทาง
ได้ 500หรอก
มาค่ะ
500
สิ่งดีๆนะคะ ต้อนรับนะคะ
5000
อัญเชิญนะคะ เข้าสู่ My Farmy Zero 8 นะคะ
เอ๊ะ ตัด
ได้ยินอะไรนะ
เสียงเฮลิคอปเตอร์
ไม่เห็นได้ยินเลย
ผ่านไปแล้ว
เสียงเฮลิคอปเตอร์เลยเหรอ ทุกคน
เดี๋ยว
อันนี้คือทางบันไดเลื่อน เราเป็นเหมือนปลาแซลมอนนะคะ ที่ต้องผ่านกระแสน้ำตรงนี้ไปให้ได้ เอ๊ะ พูดแล้วก็มีใครอยากทานปลาแซลมอนไหมคะ หรือถ้าทานอยู่ก็ทานผ่านเผื่อหนูจ๋ากับคุณซันเซซี่แล้วเอกด้วยนะ
เดินได้เลยเดินได้เลย เอ๊ะ ซ้าย
พวกเราอยากจะมี
ขวา
อาหารแบบซูชิดีๆกินบ้างจัง อ้าว
ซ้าย
ชึบชึบ
ขวา
มาค่ะ
จบ 60 60แล้ว ไม่61ดิ6 67แล้ว1แล้วก็เลขอะไร
2
ไป1แล้วก็เลข7
อ้าว ทุกคน
จะมีเลเซอร์เอ้า จะมีเลเซอร์ก็จำได้นะแต่มีสองทาง พอทางมันใส่เกินใช่ปะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องดูให้รู้ด้วยนะว่าทางไหนทางจริงกับทางไหนทางปลอม
ใช่แล้ว
ใช่ถ้าทางไหนมี
เฮ้ย ทุกคนเราเจออะไร ว้าว
สมบัติ
นี่เราอยู่บนกองเงินกองทอง
เพื่อตาย เดี๋ยว ทางใส่เกินป่ะเนี่ย
ใช่ไหมเนี่ย นี่คุณแม่ได้งบมาเพิ่มแล้ว
แบบ
ดู
โอ๊ย
เราสุ่มเอาพรมพิเศษเลย ได้พรมพิเศษแล้วทุกคน สวยงามมากๆเลยนะ This is my runway ใช่ไหมคะ
เฮ้ย เย้
Yeah Take me to the sky นะคะ สตาร์ดวงน้อยอยู่ไหนนะ
ในที่สุด
I am เองอะ
ในที่สุด
เย้ Congratulations ค่ะ คุณ Sunset ได้พรมพิเศษเหมือนกับคิตตี้มาเรียบร้อยแล้ว เห็นไอไหมคะ
เดี๋ยวเรา
บินขึ้นมาเร็ว ไออยู่บนนี้ มามามา มาที่ต้นไม้ต้นนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไมกินเวนั่นเองนะ โอ้โห ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ รวย ร่ำรวย คิตติมัสนะคะ ขอให้ My Farmy 0x จงเจริญ โยโย่ ต้นไม้เงินต้นไม้ทองนะคะ เป็นของคิตติมัสเรียบร้อยแล้ว คนเดียวในเกม <laughs> ดู เนี่ยต้นไม้เงินต้นไม้ทอง
พูดดีๆก็นานอยู่แล้ว
ก็เอาเงินไปเปลี่ยนเป็นทองก็จะเป็นทองนั่นเองนะคะ นี่ดู โย
เงินต่ก
สวยไหม นี่ไงเรามีเงินทอง เรามีเงิน เรามีเงินมากๆเลย เย้ ขอให้พรณพันธ์ทำมานะคะ เคลียร์เครดิตได้ทุกอย่างแล้วก็มีเหลือกินเหลือใช้ในอนาคตด้วยนะคะ เย้ ที่ผ่านมาพยายามอย่างหนักเพื่อสิ่งนี้
Come up to meet you, tell you I'm sorry.
You don't know how lovely you are. I had to find you, tell you I need you, tell you I set you apart. Tell me your secrets and ask me your questions. Oh, let's go back to the start. Running in circles, coming up tails, heads on a science apart. Nobody said it was easy. It's such a shame for us to part. Nobody said it was easy. No one ever said it would be this hard. Oh, take me back to the start. I was just guessing at numbers and figures, pulling the puzzles apart. Questions of science, science and progress do not speak as loud as my heart. Tell me you love me, come back and hold me. Oh, and I rush to the start, running in circles, chasing our tails, coming back as we are. Nobody said it was easy. It's such a shame for us to part. Nobody said it was easy. No one ever said it would be so hard. I'm going back to the start.
I'm going back to the start. I'm going back to the start.